แค่ผมเอานิ้วจิ้มไปบนหน้าจอมือถือศัตรูก็จะสลายหายกลายเป็นฝุ่นลาก่อน หมัดโกเคสึ
見くびるなよ。
ยี่สิบสี่ล้านแปดแสน damage นี่แหละครับ พลังของโกเคสึที่โหดที่สุดใน One Punch Man เซิร์ฟ Southeast Asia ไม่ ไม่ใช่เองนิกามูชิ ไม่ต้องดึง วันนี้เราก็จะมารีวิวราชาปีศาจโกเคสึสาย cri สุดโหดของเรากัน พลังรวมตอนนี้ก็อยู่ที่สามล้านสามแสน พลังโจมตี สี่แสนสองหมื่น เลือด สอง ล้าน อัตรา critical ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ cri damage อีก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บอกเลยครับว่า cri ทีเนี่ยหน้าแหกแน่นอน ส่วนอัตราต้าน cri อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์สาย cri ที่ไม่โดน cri โกเคซึโนวา สาเหตุที่ผมเล่นโกเคสึสาย cri เนี่ย เพราะว่า passive ของโกเคสึมันทำให้โดน damage เบาลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยกเว้น damage cri เพียงอย่างเดียว ผมเลยตัดสินใจที่จะปั้นโกเคสึสาย cri เพื่อที่จะ cri หน้าโกเคสึคนอื่นปะทุกคน
怪人になれば
ไปไล่ตบโกเคสึบนเขาทั้งเซิร์ฟกันดีกว่าครับ
人間のままでは越えられねえ限界という壁を打ち砕くことができる。
ก็มาดิ ตอนนี้พลังฝั่งปีศาจของผมก็แตะ สิบ ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใส่โกริบาสเข้าไปในทีมปีศาจของเราเพื่อที่จะ buff damage ให้กับโกเคสึนะครับ โกเคสึเราจะไม่ได้แรงเวอร์เหมือนตอนแรกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้จักรพรรดิเด็กแล้วก็เมทัลไนท์ในการ boost damage เราจะซัดกับคนที่ปั้นโกเคสึขึ้นกรอบแดงจะได้สมน้ำสมเนื้อมันมือโกเคสึผมหน่อย เราจะไล่จากอันดับ สิบห้า ไปต้นไปละกันครับ ไหนดูซิอาหมวยได้ปั้นโกเคสึหรือเปล่าอุ้ยกรอบเหลืองครับผมรอดไปครับอาหมวย อันดับ สิบสี่ ปั้นโกเคสึถึงไหนแล้วอ๋อยังกรอบเหลืองเหมือนกันครับคนนี้ สิบหก บาทต่อมาครับ อันดับ สิบสาม กรอบเหลืองรอดไปอีกคนครับ อันดับ สิบสอง อาวานกรอบเหลืองเหมือนกัน ยังรอดไปอีกคน อันดับ สิบเอ็ด โปเต้อ้าวเรียบร้อยเจอแล้วครับเหยื่อรายแรกของเราในวันนี้ที่จะได้ชิมหมัดของโกเคสึกรอบแดงเลเวล เก้าสิบเก้า มา มาซัดกันหน่อยดีกว่าทีมของเขาใช้โกริบาสในการ boost damage ให้กับทีมเหมือนกันนะครับ โกริบาสเขาเปิดก่อนด้วยลมหายใจกรดแปรดน้ำเขียวอร่อยจุงเสิร์ฟมาเสิร์ฟกลับไม่โกงกายหงิดเสิร์ฟน้ำเขียวกลับไปแปรดก็มาดิครับ ถึง turn ของโกเคสึกายหงิดแล้วครับหมัดโกเคสึว้าปุกปักตูมว้าวทีมของโปเต้กลายเป็นฝุ่นไปถึง ห้า ตัว เหลือด้วงเพียงตัวเดียวเพราะติดอมตะไม่ย่อท้อด้วงกายหงิดปิดฉากครับผมโกเคสึกรอบแดงเลเวล เก้าสิบเก้า ของเขาก็ไม่สามารถทนหมัดของโกเคสึกายหงิดได้นะครับ เพื่อนๆมองหมัดที่ติด cri หมัดที่ สอง ทันไหมครับ เดี๋ยวผมเล่นย้อนให้ดู หมัดแรกโกเคสึเขาโดนไป สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน damage แล้วเดี๋ยวดูหมัดที่ สอง ครับ หมัดที่ติด cri หกแสนเก้าหมื่น damage แรงขึ้นมาเกินเท่าตัวเลยนะครับ ที่มันแรงขึ้นมามากขนาดนี้เพราะว่า cri damage ผมเยอะ และ passive ของโกเคสึเขาไม่ทำงานเพราะโดน cri เลยทำให้รับ damage ไปเต็มๆ จุกๆ ทีเดียวแตกเลยนะครับ ผมบอกแล้วว่า cri ทีหน้าสั่น คนต่อไปที่จะได้ชิมหมัดโกเคสึผมจะเป็นใคร อันดับที่ สิบ ไม่ได้ทำโกเคสึ อันดับที่ เก้า ไม่ได้ทำเหมือนกัน แปด คนนี้ก็ไม่ได้ทำอันดับที่ เจ็ด ยังกรอบเหลืองอยู่รอดไปครับ กระสอบทรายประจำช่องก๊อตโอ้โห กรอบเหลืองแถมเลเวลยังน้อย รอดไปครับสำหรับก๊อตในวันนี้ อันดับที่ ห้า ไม่ได้ทำอันดับที่ สี่ ก็ไม่ได้ทำคนนี้น่าจะทำโกเคสึแต่อาจจะยังไม่พร้อมใช้งานเลยไม่ได้ใส่มาในทีม แต่ผมขอซัดกับ player ฝั่งปีศาจอันดับที่ สี่ คนนี้หน่อยครับ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าการที่ไม่มีตัว meta ในทีมเนี่ยมันลำบากขนาดไหน พลัง เก้า ล้านเลยนะครับ ใกล้เคียงกันมาก มาทีมเขาเปิดก่อนทั้งทีมให้เปิดมาก่อนเลยครับ เปิดมาด้วยเมลซากานะครับร้อยคมหนาม จ้าปักปักปักหกแสน damage ราชาใต้ดิน ใต้ดินฮีโร่บูบัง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 บงสองล้านสี่แสน damage ก็แรงเหมือนกันนะครับ ก็มาดิครับ ต่อยมาดิโกดิบาสกายหงิดปล่อยน้ำเขียวกลับไป แรดติดพิษสองตัวพลังโจมตีทั้งทีมเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราชาซีฟู้ดเขาเลียกลับมาครับผม ตามโกเคสึของกายหงิดแล้วหมัดโกเคสึปุกปักตูมเก้าล้านเจ็ดแสน damage กลายเป็นฝุ่นไป ห้า ตัวเหลือราชาซีฟู้ดเพียงตัวเดียว One turn kill ไม่สำเร็จครับสำหรับคนนี้ถึกเหมือนกันนะราชาซีฟู้ดเอ๋ยเอาลมหายใจกรดไปอีกรอบนึงน้ำเขียวอร่อยไหมจ๊ะติดกัดกร่อนไปนะครับราชาซีฟู้ดเขา ulti มาปุกปักปักเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับดูเลือดโกเคสึผมครึ่งหลอดใช่ไหมครับดูหลังจากที่ ulti เลือดมันจะเด้งขึ้นมาอย่างมหาศาลบองโอ้โหเลือดกลับมาเต็มเฉยเลยครับหลังจากที่โกเคสึ ulti เลือดจะเด้งขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี แต่ที่เลือดโกเคสึมันเด้งเวอร์จนเต็มเนี่ยเพราะว่า passive โกเคสึอีกแล้วครับจะได้ buff อัตรารักษาเพิ่มขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสอง turn แรกให้กับตัวมันเองและเพื่อนโดยรอบเป็นไม้กางเขนแบบนี้ครับขนาดโกเคสึยังเลือดเด้งโหดขนาดนี้และด้วงที่มันได้ buff โกเคสึเนี่ยถ้ามันอาชูราคาบุโตะทีเนี่ยมันจะเด้งขนาดไหนกันครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับต่อไปอันดับที่สามครับโกเคสึเขายังกรอบเหลืองอยู่เลยแต่คนนี้โบรอสโหดครับก็ต้องแวะอีกคนหนึ่งนะครับพอดีว่าด้วงผมอยากจะชิมลูกเตะราชันของโบรอสเหลือเกินมาหกสิบเพชร ทีมของเขาเปิดก่อนด้วยโซนิกเสิร์ฟมาด้วยลูกเตะคมวายุจากโซนิกเป็นออเดิร์ฟก่อนนะครับก่อนที่เขาจะเสิร์ฟจานหลักลูกเตะราชันจากโบรอสแล้วก็ลมหายใจกดจากโกลิบาสกายหงิดพ่นพิษกลับไปนะครับโกเคสึเขาปล่อยหมัดมา ปุกบักบังสองล้านแปดแสนยังไม่รุนแรงเท่าไหร่เจอหมัดที่แท้จริงของโกเคสึกายหงิด ตูมตามตามสิบล้าน damage เอาโบลอสเขาหล่นเป็นที่เรียบร้อยยังไม่ทันได้ชิมจานหลักลูกเตะราชันเลยอ่ะรีบตายไปไหน ดวงเขานี่ดวงดีจริงๆนะครับติดอมตะอย่างไม่ย่อท้อแต่ไม่เป็นไรครับ turn นี้จะส่งนายไปสบายเองไอ้ด้วงเอ๋ย ยังไม่ทันได้ชิมลูกเตะราชันเลยอะโดนหมัดโกเคซึผมต่อยแตกไปเสียก่อนสำหรับโบลอสของเขาถึงเวลาแล้วครับทุกคนกระสอบทรายประจำช่องของเรา อาร์ พี จี N N ปั้นโกเคสึถึงไหนแล้วครับฮึบโอ้โห เลเวลหนึ่งร้อยกรอบแดงแถมห้าดาวด้วยนะครับคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เก้าสิบเพชรจ่ายไปครับโกเคสึของทีมเขาเปิดก่อนนะครับมาหมัดโกเคสึจาก อาร์ บี จี เอ็น เอ็น บุกบักตูมห้าล้านแปดแสนแรงเอาเรื่องเหมือนกันทีมกายหงิดเหลือเพียงแค่สองตัวหมัดโกเคสึกลับไปนะครับโดยที่ไม่มีพิษโกลิบัสหล่นไปทั้งทีมเหลือด้วงเพียงตัวเดียวครับผมและด้วงกายหงิดก็เข้าไปต่อยนะครับโอ้โหเลือดเด้งเยอะมากเมื่อกี้หมัดฮุกอาชูราเขาก็ต่อยกลับมาเลือดเขาก็เด้งเยอะเหมือนกันเพราะว่าได้ buff จากโกเคสึเหมือนกันครับ turn ที่เก้าแล้วจะยังยืนได้หรือไม่หมัดโกเคสึรอบที่เก้าปุ่งปังหนึ่งล้านหนึ่งแสน damage เรียบร้อยครับหมัดฮุกอาชูราติดไม่ย่อท้อไหมปักติดไม่ย่อท้อครับผมเข้าสู่ turn ที่สิบเป็น turn สุดท้ายแล้วครับ regen ไปเลย ถึงเวลาบอกลาแล้วกระสอบทรายสุดที่รักลาก่อน หมัดโกเคสึรอบสุดท้าย ปังปิดงานให้หน่อย อาชูราคาบุโตะ ไปสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยใน turn ที่สิบสมแล้วนะครับที่เป็นกระสอบทรายที่ดีที่สุดของช่องเราทนมือทนหมัดถึง turn ที่สิบเลยนะครับมันมือสุดๆโกเคสึกับด้วงของผมเท่านี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นถึงความโหดของโกเคสึของเรากันแล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill ของโกเคสึให้หมดกันนะครับทำไมถึงเป็นตัว meta และใช้ได้ยาวเป็นปีในทีมปีศาจมาดูกันครับเริ่มจาก skill หนึ่งโกเคสึจะเข้าไปเอาส้นเท้าตอกหน้าสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตีพร้อมติดกระดูกหักสีทองต่อไป skill ulti หมัดโกเคสึเป็น skill หมู่ที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้สร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตีพร้อมเด้งเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากค่า เอช พี สูงสุดถ้าในอนาคตอัปเกรดอาวุธเฉพาะก็จะแรงขึ้นมาอีกเป็น สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์และเด้งเลือดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์โคตรเถื่อนแล้วก็มาถึง Passive Skill สุดโกง damage ทุกอย่างที่โจมตีใส่โกเคสึจะถูกทำให้เบาลงไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยกเว้น damage ที่ติด cri ความโกงของโกเคสึยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีอีก passive หนึ่งโกเคสึจะ buff อัตรารักษาและเพิ่มความหนาของโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในสอง turn แรกอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับหลังจากที่โกเคสึผมโดนสะท้อนด้วงจนเลือดเหลือครึ่งหลอดพอได้ ulti กลับไปเลือดก็เด้งขึ้นมาล้านกว่าจนเลือดเต็มแล้วเรามาดูด้วงที่ได้ buff อัตรารักษาจากโกเคสึนี่ครับอาชูล่าไปทีหนึ่งเลือดเด้งมาสี่ล้านสี่แสนและทำให้โล่ที่ทีมเราสร้างหนาขึ้นมาอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ดูครับโล่ที่แฟดผมสร้างหลัง ulti ทำให้กาโร่เขามาเฉาะไม่เข้าเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับโกงจัดเลยใช่ไหมครับสำหรับโกเคสึสมแล้วที่เป็นตัวปีศาจที่ใช้ได้ยาวเป็นปีโคตรโหดบอกกี่ครั้งแล้วไม่ใช่เองนิกามูชิเองไม่ได้โหดสาย cri โหดจริงๆครับทุกคนแต่ในอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนมาเล่นสายโจมตีล้วนเพราะในอนาคตที่คนปั้นโกเคสึจนขึ้นสี่ดาวม่วงกันแล้วเนี่ยมันจะได้ buff อัตราต้าน cri เพิ่มขึ้นมา สิบ สองเปอร์เซ็นต์ ครับถึงตอนนั้นโกเคสึผมอาจจะ cri ไม่ออกเลยอาจจะต้องเปลี่ยนจากสาย cri เป็นสายโจมตีล้วนเพื่อในระยะยาวและเอาจริงๆโกเคสึเป็นตัวที่ปั้นสาย cri ค่อนข้างยากครับเพราะธรรมชาติของโกเคสึมันคือตัวแท้งครับทุกคนเกมมันสร้างให้โกเคสึเป็นตัวแท้งเช่นเวลาเราอัพดาวม่วงเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ค่าเลือดนะไม่ได้พลังโจมตีพลังโจมตีมีให้อัพแค่ช่องเดียวแล้วพอขึ้นดาวม่วงในแต่ละขั้นก็จะได้ status effect ของสายแทงนะครับหนึ่งดาวม่วงได้เลือด สามเปอร์เซ็นต์ สองดาวม่วงได้อัตราต้านทาน แปดเปอร์เซ็นต์ สามดาวม่วงได้ระดับต้านทาน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าบล็อกนั่นเองส่วนสี่ดาวม่วงได้อัตราต้าน cri เพิ่มมันเลยยากครับที่จะเล่นสาย cri ต่อไปมันจะไม่เหมือนกับแฟตประกายแสง
俺には普段から怪人駆除のああ。
หรือว่ากาโร่ที่เกมมันสร้างให้เป็นตัว damage มีช่องอัพพลังโจมตีสามช่องอัพเลือดช่องเดียวหนึ่งดาวม่วงได้พลังโจมตีสองดาวม่วงได้อัตรา cri สามดาวม่วงได้ cri damage และสี่ดาวม่วงได้อัตราทำลายนี่แหละครับเหตุผลที่โกเคสึไม่น่าทำสาย cri อีกต่อไปมันน่าจะโหดโคตรๆแค่ตอนนี้เดี๋ยวพอโกเคสึชาวบ้านถึงสี่ดาวม่วงเมื่อไหร่จะลำบากและจะ cri ไม่ออกแล้วถ้าเกมมันสร้างให้โกเคสึเป็นตัวสายโจมตีนะผมบอกเลยว่าผมจะเล่นสาย cri ต่อไป cri rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ cri damage ทะลุ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแต่เราต้องไม่ฝืนธรรมชาติของมันครับนี่ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับโกเคสึสาย cri ในอนาคตก็น่าจะเป็นสาย damage ล้วนแล้วแต่ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ว่าจะสายไหนโกเคสึของกายหงิด Channel ก็ต้องสุดที่สุดใน One Punch Man Serve Southeast Asia ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกายหงิด Channel ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมัดโกเคสึว้าวปังไม่กล้าต่อยแรงเดี๋ยวเลนแตก
I come and go like a rah rah round. They don't want the to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like.